เป็นอีกหนึ่งคำถามสำหรับ NVDA ที่น่าสนใจนะครับ มีสมาชิกใช้งาน NVDA แบบพกพาหรือ Portable อยู่ แล้วจะลงส่วนเสริมกับ Portable นั้นอย่างไร ไม่ได้ลงเครื่องนะ ลง Portable อืม
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ สมาชิกถามมาแล้วก็ไม่เคย อะไรที่ไม่เคย ก็ต้องหาความรู้ แต่หาแล้วยังงงอยู่ เลยไปสอบถามพี่โจเมืองนนท์พี่โจบอกว่า เออเขาเราเราเราสามารถเข้าที่ manage add-on แล้วไป install add-on จากตรงนั้นได้ แล้วก็ไปเลือกแพ็กเกจตัว NVDA add-on ลงใน NVDA Portable ได้ เดี๋ยวมาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ตามมาสำหรับใครที่รู้แล้วก็แบ่งปันกันต่อได้ เพราะผมเองเมื่อผมรู้ต้องมาบอกต่อ เพราะว่าอะไรที่ผมรู้ทุกคนรู้ หมอคอมรู้โลกรู้อืมอ้าวเหรอแต่ตอนนี้ผมใช้ NVDA Portable อยู่สิ เอ้ย NVDA ในตัวเครื่องไม่ใช่เอ่อก็คือผมใช้ตัวนี้อยู่ Windows M แล้วกด
N Network N N C H N N V D A
นี่นี่ผมใช้ NVDA บนระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด อยู่นะครับผม แต่ว่าผมเดี๋ยวผมไปหา NVDA Portable ผมก่อน
N V D A นกสอง Braille Display ได้
อ่า นี่ นี่ ผมทำ NVDA ตัวพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ไว้ตัวนี้ อ่า แล้วผมกดตัว N ไปที่ไอคอน เอ็น วี ดี เอ ดอท อี เอ็กซ์ อี
N V D A dot E X E เจ็ดสี่
อันนี้ อันนี้คือเป็นโฟลเดอร์ที่อยู่ในไดได D ได E ของผมอยู่นะครับผม อ่ะ แล้วผมก็จะปิด NVDA ที่อยู่ในตัวเครื่องโดยการกด insert Q อ่า เพื่อที่จะรัน NVDA ตัวนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไอคอน เอ็น วี ดี เอ ดอท อี เอ็กซ์ อี นะครับ ผมกด enter เพื่อเปิด NVDA แบบพกพา ปึ้ง สมมุติว่าผม ไม่มีไม่มี
P P A
NVDA ในตัวเครื่อง แต่ว่าผมได้ลงตาทิพย์ไว้ เออเขาก็เลยไปใช้ตาทิพย์ในตัวเครื่องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเสียงอื่นดีกว่าเนาะ
Select Synthesis E P E Speak N G Synthesizer Error Dialog to Not Select Synthesizer Dialog N V D A นก
อ่า e-speak e-speak อ้าว error เลยเห รอ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะกับ e e-speak ผม error เลย อ่ะ เอาเป็นว่าอะไรที่ error เดี๋ยวค่อยไปหาสาเหตุกัน แต่ตอนนี้เราใช้เสียงนี้กันไปก่อน อ่ะ แล้วเราลงจะลง add on ส่วนเสริมอย่างไร ถ้ามันมันเอ่อมันไม่ใช่ส่วนเสริม มันไม่ใช่ NVDA ที่ติดตั้งกับระบบปฏิบัติการ Windows แต่เป็นตัวพกพาตัวเนี้ย
N V D A นกสองพัน
อ่า ตัวนี้ของผม
Desktop List N
อ่ะ วิธีการนะครับ ให้เราเปิด NVDA เมนูโดยการกด NVDA key คุณจะกด insert หรือ cap lock แล้วแต่คุณตั้งนะครับ กด NVDA key บวก N ครับ อ่า ผมกด insert N
N V D A เมนู
เปิด NVDA เมนูขึ้นมากดลูกศรลงไปหา Tool Sub Menu หรือกดตัว T ก็ได้ ผมกดตัว T
V V
อ่า หรือ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามานะครับ
To Desktop List N V
เอาใหม่ เอาใหม่ ผมชอบใช้วิธีการกดเลื่อนลูกศรมากกว่าเนอะอ่า แต่บางคนก็ ถ้าถ้ากดแบบนั้นก็ให้กด insert n
N V D A menu
กดตัว T ไปที่เมนู Tool
V lock V
แล้วกดตัว A ไปที่ manage add-on
Manage Add-ons
แล้ว enter เข้าไปตรงเนี้ยปึ้ ง
Add-ons Manager Dialog
อ่าโอเค
Desk
ไม่เอา ผมเอาวิธีที่ สอง insert n
N V D A menu
N November นะ เจอ N V D A เมนูลูกศรลงมาหา
Preference Sub Menu P Tool Sub Menu P
ลูกศรลง to sub menu T แล้วกดลูกศรขวา เข้าไป
V lock V
แล้วกดลูกศรลงหาคำว่า manage add-on
Speech Viewer
ลูกศรลงอีก
Braille Viewer B
ลูกศรลงอีก
Python Console P
ลูกศรลงอีก
Manage Add-ons
manage add-on A หรือ อะเจอแล้ว enter เข้าไป
Add-ons Manager Dialog Install Add-ons List Add-on Update
เราจะอยู่ที่ install add-on list นะครับ ก็คือ add-on ที่มีใน N V D A แบบพกพาตัวนี้ ถ้าคุณอยากจะติดตั้งเพิ่มให้แท็บไปหาคำว่า install add-on button นะครับ หรือ alternate I อ่าแต่ผมแท็บไปดีกว่าผมชอบแท็บ
About Add-on Button
about แท็บไป
Add-on Help
add-on help แท็บไป
Disable Add
disable add-on แท็บไป
Remove Button Alt
remove เอาออกแท็บไป
Get Add-on
get add-on ไปเอา add-on เพิ่มแท็บไป
Install Button Alt I
install button หรือกด alternate I ก็ได้จะมาอยู่ตรงนี้ ให้คุณอยู่ที่ install button แล้ว space bar ปึ้ง
Space Choose Add-on Package File Dialog File Name colon File Name colon Combo Box Collapse Edit Alt plus N
อ่าเราจะอยู่ในส่วนของการ choose add-on package dialog ขึ้นมาให้แท็บไปที่ปุ่ม
File of Type colon Combo Box N V D A Add-on Pack
อ่าอ๋อจริง ๆ เราอยู่ที่ช่องอยู่แล้ว ให้ Shift Tab กลับมาขออภัย
File Name colon Combo Box
file name อ่าเดี๋ยวของผมอยู่ในอ่า Shift Tab อีกที
Items View List Head
จริง ๆ ตัวนี้เขาจะเปิด Open Dialog เหมือนคุณเปิด Microsoft Word เหมือนคุณเปิดโปรแกรมอะไรที่โน้ตผง Notepad แบบนี้เหมือนกันเลยใน Windows อ่าสิบ สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ Shift Tab อีกที
Dollar sign Windows
อ่า dollar sign อะไรผมกดย้อนออก มา
Items View List Folder กราฟคาวงเล็บเปิด E colon วงเล็บปิด
อ่าเดี๋ยวนะผมไว้ไหนเนี่ย ก็กด back ออกมาแล้วเขาก็จะมาอยู่ที่หน้าหลักเหมือน This พี ซี นะครับ ผม Home ปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงหาโฟลเดอร์ดาวน์โหล
Folder Download
ด เอามันอยู่ไหนเนาะดาวน์โหลดเหรอหรือ Music
Pictures Download Music
ดาวน์โหลด Music Music แล้ว ก็โฟลเดอร์
Items View List N New Folder
New folder
Number Edit New New Folder วงเล็บเปิดสองวง Items View List
อ่า อ่าอ่า ผม ผมผมเอามาไว้ในนี้ ไฟล์นั้นก็คืออ้าว ทำไม
Number Edit Off Lock
อ่านี่นี่
ยี่สิบสองจุดศูนย์หก N V D A Add-on
ต้องหาแพ็กเกจที่เป็น .nvda add-on ที่คุณไปโหลดมานะครับ ปกติเราก็กด enter ถ้าคุณมี N V N V D A อยู่ในตัวเครื่องก็ติดตั้งได้ทันทีก็กด yes แล้วก็ restart yes อีกทีก็ได้แล้ว แต่พอคุณเป็น N V D A แบบพกพาต้องทำแบบนี้ คือมา browse ก็คือมา install แล้วก็เลือกไฟล์ N V D A add-on ตัวนั้น แล้วกด enter ปึ้ง
Add-on not compatible dialog installation of object location ยี่สิบสองจุดศูนย์หก
อ้าว
has been blocked จุด The minimum N V D A version required for this add-on is สองพันยี่สิบเอ็ดจุดสาม Your current N V D A version is สองพันยี่สิบเอ็ดจุดสอง About add-on button alt plus
เนี่ยแหละครับ ถ้า Add-on ตัวนั้นไม่รองรับกับ N V D A เวอร์ชันที่ท่านใช้อยู่ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ <laughs> ก็คือมันไม่รองรับ
OK button
เราก็ต้องโอเค อ่ะ
Add-on Manager dialog
อ่ะ ไปหา add-on ตัวอื่นดีไหมไม่หาแล้วครับเพื่อนๆ ก็ง่ายๆอย่างนั้นครับ ตอนเนี้ยถ้ายังถ้าติดตั้งไม่ได้ เพราะสาเหตุของเพื่อนๆที่โทรมาก็คือ กด enter ที่ตึ๊ดตึ๊ด nvda add-on แล้วบอก Windows can open ก็แสดงว่าสังเกตนิดนึงว่าคุณใช้ NVDA แบบพกพาหรือเปล่า ถ้าใช้แบบพกพาให้เข้ามาที่ manage add-on และแท็บมาหา
Get install button Alt
install button แล้ว space bar เข้าไป แล้วก็เลือกหาไฟล์นั้น .nvda add-on แล้ว enter ไปปั๊บ หลังจากนั้นถ้าติดตั้งได้ เขาก็จะให้คุณ yes yes ก็คือ restart หรือถ้าเขาออกมาให้แท็บไปที่ปุ่ม
Close button Alt C
close แล้ว space bar restart สักทีหนึ่งคุณก็จะได้ใช้ add-on ตัวนั้น อของผมไม่มีเพราะผมไม่ได้ลง
Desktop S N
พอ add-on ที่ผมใช้งานอยู่ถ้ามีการแจ้งเตือนแบบผมเมื่อกี้แสดงว่า add-on ของคุณไม่รองรับกับ NVDA เวอร์ชันนั้น อาจจะต้องหา add-on เวอร์ชันที่รองรับ หรือก็ต้องไปแก้ไขแพ็กเกจที่คุณจันถาวรเคยทำสื่อว่าจะต้องไปแก้ไขตัว manifest ยังไง เขาออกเสียงยังไงเนาะ manifest fet fet อย่างเงี้ยนะครับ ก็นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ที่นำมาฝากกันกรณีที่ใครให้ add-on มาแล้วคุณดันเป็น NVDA แบบพกพาอ่าถ้าติดตั้งเสร็จแล้วลองมาดูใน Manage Add-on ชื่อ Add-on ของคุณอยู่ใน Install List ที่เมื่อกี้หรือเปล่า ลูกศรขึ้นลงได้นะครับ ก็มีความรู้อะไร ผมรู้ คุณรู้ แต่วันนี้ไม่ไม่สำเร็จนะเนี่ย คือ Object Location Tone ลงกับ NVDA Portable ตัวนี้ไม่ได้ แต่รู้สึกว่าลงกับ สองพันยี่สิบสองนะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วต้องไปหา Add-on ที่มันสำเร็จคือ จะบอกเลยครับว่า Add-on เดี๋ยวนี้มันกับ NVDA มันเริ่มเกิดอาการประหลาดประหลาดกับหลายๆ Add-on นะครับ เพราะว่า NVDA ก็พัฒนาขึ้นไปส่วนเสริมก็ตามไม่ทัน คือมันมันอะไรเยอะแยะมากมายกันเลย เพราะ Python ก็เปลี่ยน ตัวส่วนเสริมก็เปลี่ยน อะไรก็เปลี่ยน แต่มีอย่างเดียวที่ไม่เปลี่ยน หมอคอมคนนี้ครับ ยังไม่เปลี่ยน แต่พูดมากเหมือนเดิม แต่ แต่ แต่ไม่ค่อยรับโทรศัพท์ใครเลย อืมแม้กระทั่งคนข้างตัวเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ค่อยรับเลย เพราะว่าอย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้นะ เพราะว่ากำลังทำสื่อการเรียนการสอนอยู่ วันนี้ทำคลิปนี้คลิปที่สามแล้วเพื่อนๆเนาะกลับบ้านไปต้องไปซักผ้าด้วย ถูบ้านด้วยล้างจานด้วย เออ ที่เหลือช่วงนี้ ก็ที่ต้องทำเพราะว่าอยากออกกำลังกายด้วยนะครับ หลายคนใช้พวก auto machine แล้ว บางครั้งสุขภาพมันอ่อนแอลงเนาะเพราะหลายคนไม่ได้ออกกำลังกาย อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีและห่วงใยจากนายหมอคอมสิทธิโชค บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัดครับ ผิดพลาดประการใดไปเขาขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ ขอตัวหัวใจ และและอะไรดี และและในวันนี้ ไปดีกว่าครับ สวัสดีครับผม
Off.